สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนนะคะเช้าบ่ายวันที่ 11 มิถุนายน 2567เด้อค่ะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกท่านคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ FC ทุกท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละรอบเนาะพี่น้องถ้าไม่ชอบก็ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่า FC จะใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคนทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ส่วนคู่ที่จะจับให้นะคะทุกคนก็เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายและสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะทุกคนและเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันเนาะพี่น้อง ไปดูที่10ก่อนนะคะโอ้ยใจลืมไปนะคะทุกคน สั่นดัวพี่น้องเบรกบ่ทันนะคะพี่น้องคะ หุ้นจีนวันที่10หยุดนะคะทุกท่านค่ะเป็นวันหยุดของประเทศจีนและฮ่องกงเนาะพี่น้องห้างเซ็งก็น่าจะหลุดนะคะทุกท่าน เรามาต่อเลยแล้วกันนะคะตัวเด่นก็เหมือนกันนะคะทุกคนแต่ว่าเลขเด่นก็ เด่นประจำวันก็เปลี่ยนตามนะคะทุกคนค่ะเรามาดูความน่าจะเป็นเนาะพี่น้อง วันที่11นะคะเด่นรอบเช้าอยู่ที่9และ8นะคะมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนแต่ว่าวันอังคารก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะทุกคนดวงแอดมินไม่ขึ้นในวันอังคารนะคะทุกคนก็ FC ก็ลองสังเกตดูได้นะคะว่า ทุกวันอังคาร หวยใจเข้าไหมนะคะพี่น้องค่ะลองสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องบ่เสียใจนะคะทุกคน เข้าบางเข้านะคะทุกคนแต่ว่าเข้าน้อยเนาะพี่น้องมาดูความน่าจะเป็นค่ะ94 93 90 91 98 95 8ค่ะทุกท่าน83 84 88 81 80 87 เด่นรอบบ่ายค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่4และ3 4ค่ะทุกท่าน 49 48 46 45 40 43 3นะคะ 39 38 33 36 32 37นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาดู คู่ ความน่าจะเป็นค่ะ 98 43 94 93 98 8ค่ะ 84 83 4กับ3รอบบ่าย 49 48 43 3ค่ะทุกท่าน 39 38นี่คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกท่านสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้องเนาะเลขเด่นประจำวัน อังคารนะคะอยู่ที่เลข3และเลข8เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33ค่ะทุกท่าน3กับ8นี้ FC ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนมาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่9และ8เด่นประจำวันอยู่ที่3และ8เป็น93 98ติดคู่ตัวเด่น2คู่นะพี่น้องเป็นตำรุ่นบ่พี่น้อง8นะคะ83 88ติดคู่ติดเลขเด่นประจำวันคู่ตัวเด่นด้วยนะคะทุกคน83 38 4กับ3รอบบ่ายและ3กับ8เด่นประจำวันเป็น43 48นะคะทุกท่าน ติดคู่ตัวเด่นหลายๆ4ย่านหลุดพี่น้อง3นะคะ33 38นะคะทุกท่านค่ะ ติดเลขเด่นประจำวันติดคู่ตัวเด่นแล้วก็ติดเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคนแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องถ้าอยากตามก็อย่าตามหลายเด้อพี่น้องเด้อวันอังคารก็ดวงก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่จริงๆนะคะทุกคน FC ก็ลองสังเกตดูก็ได้นะคะพี่น้องถ้าบ่เสียใจนะคะสำหรับ FC ท่านไหนที่ตามใจมานานๆนะคะท่านก็น่าจะพอรู้ว่าวันอังคารหวยไม่ค่อยเข้าเนาะพี่น้อง ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ 11 มิถุนายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ